หยุดแต่กล้อง
ไม่
สวัสดีครับวันนี้ช่องโดกิติชิวขอนำทุกท่านมาจังหวัดฉะเชิงเทราหรือที่คุ้นหูกันก็คือแปดริ้ว
ว่านะคะออย
จะมาแนะนำสถานที่เล่น surfskate ของจังหวัดแปดริ้วครับก็คือ
หน้าสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ของจังหวัด บริเวณตรงนี้ก็จะมีลานพื้นที่ว่างให้พอเล่นได้ระดับหนึ่งครับ บรรยากาศค่อนข้าง ดีเลยทีเดียวมีน้ำพุอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนมองข้ามฟากออกไป ก็จะเป็นวิวของบรรยากาศแม่น้ำบางปะกง ซึ่ง ค่อนข้างสวยงาม และก็มีที่จอดรถพอสมควร
เข้าหน้าค่ะ
surfskate ที่ผมนำมาเล่นในวันนี้ก็เป็นเจ้าตัวก้างปลาของแบรนด์ sixtysix นะครับ ที่ผมเคยรีวิวไว้แล้วในช่อง
ถ่ายอะไรนี่ถ่ายเท้า
ระหว่างนี้เราก็เล่น warm surfskate กันไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการรอสมาชิกมาเพิ่มเติมและพร้อมกับอุปกรณ์ อีกหนึ่งข้อดีของสถานที่แห่งนี้ที่ผมแนะนำนะครับ เพราะว่ามันมีบรรยากาศที่ดี สำหรับใครที่เล่น surf ไปด้วย พร้อมกับชอบถ่ายรูปด้วยเนี่ย สถานที่นี้น่าจะเป็นที่ชื่นชอบ แน่นอนนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยบรรยากาศที่สวยงามแล้วเนี่ย เวลาเราถ่ายรูป ภาพเวลาเราเล่น surf เนี่ย มันจะออกมาสวยนะครับ เอาไปโพสต์ Facebook โพสต์ IG ได้สบายๆเลยนะครับ
ออยลองเล่นกับอะไร
ใครที่สงสัยว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยพื้นเป็นอย่างไร ผมบอกเลยครับว่าดีเลย เพราะว่าเป็นพื้นที่ปูกระเบื้องไว้แล้วก็ ไม่ขรุขระ เล่นลื่นสบายเลยครับ แต่ข้อเสียก็คืออาจจะแคบนิดนึง แต่มันก็เป็นความท้าทาย อีกรูปแบบหนึ่งครับ มี ทางลาดชันตรงบริเวณน้ำพุด้วย ก็น่าจะชื่นชอบถ่ายคลิปสวยแน่นอน
ไปถ่ายฝั่งนู้นกันออย
ส่วนห้องน้ำนะครับ อาจจะต้องเดินไปที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ หรือถ้ามีใครหิวเนี่ยก็มีตลาดอยู่บริเวณใกล้ๆ ก็สามารถเดินลัดเลาะไปซื้อของกินมานั่งกินกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ เพื่อไปดูบรรยากาศ ริมแม่น้ำบางปะกง และอาจจะถ่ายรูป สวยๆอีกสักนิดหน่อยก่อนกลับนะครับ เอาจริงๆแล้วนะครับ บริเวณริมแม่น้ำบางปะกงตรงเนี้ย มันสามารถเล่น surfskate ได้เหมือนกันครับ แต่ข้อเสียก็คือมันไม่มีที่กั้นของริมระเบียง ทำให้ surfskate เนี่ยมีโอกาสตกไปใน แม่น้ำบางปะกงได้นะครับ ใครมีโอกาสแวะมาเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อหนีความวุ่นวายจากกรุงเทพหรือจะเป็นเจ้าถิ่นเองก็สามารถมาเล่น surfskate ได้บริเวณตรงนี้นะครับ
พักก่อนครับนั่งพักก่อน
นี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆในช่วงสถานการณ์โควิดที่รุนแรงแบบนี้ แต่ยังไงซะเราก็ต้องดูแลตัวเองกันต่อไป ถ้ามีคนมาเล่นจำนวนเยอะๆเราก็ต้องใส่แมสและก็เว้นระยะห่างนะครับ แต่ในคลิปเนี่ยมีแค่กลุ่มผมกลุ่มเดียวที่มาเล่น สุดท้ายขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆครับ ที่อยู่ทนดูจนถึงตอนนี้ ยังไงฝากเป็นกำลังใจและกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ